แวะมาก่อนค่ะ แวะมาก่อน ที่จังหวัดระยอง 200 ตารางวาใครหาอยู่ ไม่น่าพลาด ถมแล้วสวยๆนะคะ ติดสุขุมวิทค่ะ อยู่ที่ตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ตรงข้ามกับปางช้างเลย ผ่านมาเห็นเลย โอ๊ยถนนสุขุมวิทจริง ๆ ด้วย ใช่ค่ะ มันสวยมากเลยนะคะ และที่สำคัญคือที่ดินแปลงนี้นะคะ นอกจากความสวยแล้วเนี่ย ใจดีด้วย ออกค่าภาษี ค่าโอนเนี่ยให้หมดเลย พี่น้องโทรมาเลย 0824614665 ค่ะ
ดูคลิปเต็มได้ที่เพจ Facebook และ YouTube ช่องเดียวกัน วัชลียาบ้านและที่ดิน และอย่าลืมกด Subscribe ขอบคุณค่ะ
ยังไง เฮ้ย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  อยากเจอคนจริงใจละมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเออ ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับ